สวัสดีครับทุกคนก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆจากช่อง Ride Rebels ช่องรีวิวรถยนต์ที่จะพาคุณไปพบกับนวัตกรรมล่าสุด ดีไซน์ล้ำสมัยและเทคโนโลยีแห่งอนาคตวันนี้เราจะพามาทำความรู้จักกับ 2026 Honda HR-V รถ SUV Compact ที่กำลังได้รับความสนใจอย่างมาก ด้วยการออกแบบใหม่ที่ตอบโจทย์ทั้งความสวยงามและการใช้งานจริง Honda HR-V รุ่นปี 2026 มาพร้อมกับดีไซน์ที่พัฒนาไปอีกขั้น ภายนอกถูกออกแบบให้ดูโฉบเฉี่ยวมากขึ้น กระจังหน้าขนาดใหญ่พร้อมไฟหน้าและที่มีเส้นสายทันสมัยและให้ความสว่างชัดเจนในทุกสภาพการขับขี่ ด้านท้ายของตัวรถดีไซน์ด้วยไฟท้ายแบบ LED bar ที่เชื่อมต่อกันเพิ่มความหรูหราและโดดเด่น ล้ออลลอยขนาด 18 นิ้วที่ดูสปอร์ตช่วยให้รถมีบุคลิกที่แข็งแกร่งและทันสมัย ภายในห้องโดยสาร Honda HR-V 2026 ได้รับการออกแบบให้เน้นความกว้างขวางและความสะดวกสบาย เบาะนั่งถูกพัฒนาให้มีการรองรับสรีระที่ดีขึ้น วัสดุที่ใช้มีคุณภาพสูงเพิ่มความพรีเมียมให้กับการโดยสาร หน้าจอสัมผัสอินโฟเทนเมนต์ขนาด 10.2 นิ้วรองรับการเชื่อมต่อทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเสียงรอบทิศทางคุณภาพสูงช่วยสร้างประสบการณ์ความบันเทิงที่ครบเครื่อง ระบบปรับอากาศแบบ Dual Zone พร้อมช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารด้านหลังตอบโจทย์ทุกการเดินทาง ในส่วนของสมรรถนะ Honda HR-V 2026 ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ลิตร VTEC Turbo ให้กำลังสูงสุด 180 แรงม้าพร้อมระบบเกียร์ CVT ที่ให้การขับขี่ราบรื่นและประหยัดน้ำมันมากขึ้น อีกทั้งยังมีทางเลือกขุมพลังไฮบริด e:HEV ที่ทำงานร่วมกันระหว่างมอเตอร์ไฟฟ้าและเครื่องยนต์เพื่อความสมดุลระหว่างกำลังและความประหยัด ระบบขับเคลื่อนมีให้เลือกทั้งแบบ 2WD และ AWD ซึ่งเหมาะสำหรับทั้งการใช้งานในเมืองและการขับขี่ในเส้นทางที่ท้าทาย ด้านเทคโนโลยีความปลอดภัย Honda HR-V 2026 มาพร้อม Honda Sensing เวอร์ชันล่าสุดที่รวมฟีเจอร์อย่างระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน และระบบแจ้งเตือนเมื่อมีรถอยู่ในจุดอับสายตา กล้องมองรอบคันช่วยเพิ่มความมั่นใจในการถอยจอดและการขับขี่ในพื้นที่แคบ เทคโนโลยีเหล่านี้ช่วยให้ผู้ขับและผู้โดยสารมั่นใจในทุกเส้นทาง สิ่งที่ทำให้ Honda HR-V รุ่นใหม่นี้พิเศษก็ว่าที่ผ่านมา คือการรวมความสปอร์ต ความสะดวกสบาย และความล้ำสมัยเข้าไว้ในคันเดียว มันเป็นรถที่เหมาะกับทุกไลฟ์สไตล์ ไม่ว่าจะเป็นการขับขี่ในชีวิตประจำวัน การเดินทางกับครอบครัว หรือการผจญภัยในวันหยุด Honda HR-V 2026 ได้รับการออกแบบมาเพื่อตอบสนองทุกความต้องการอย่างลงตัว นี่คือภาพรวมทั้งหมดของ Honda HR-V 2026 รถ SUV ที่พาคุณไปไกลกว่าคำว่ามาตรฐาน หากคุณชื่นชอบรีวิวรถยนต์และไม่อยากพลาดนวัตกรรมใหม่ๆ ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง Ride Rebels ของเราด้วยแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ